ถ้าอยากได้แท็บเล็ตจอใหญ่ๆ ใช้งานลื่นและความจำเยอะในราคาประหยัด คลิปนี้มีคำตอบกับ สี่ อันดับแท็บเล็ตสเปคแรงจอใหญ่และความจำเยอะมากๆในงบไม่เกิน หกพัน บาท ปี สองพันยี่สิบห้า แท็บเล็ตแต่ละรุ่นที่เอามาแนะนำส่วนใหญ่จะมีจุดเด่นมีจุดขายเฉพาะตัว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา รุ่นแรกหรืออันดับที่ สี่ ของเราก็คือ B max ไอ สิบเอ็ด Plus มากับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี สิบจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด สองพัน คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซล หรือว่าความละเอียดเกิน Full เอช ดี ขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังไม่ถึง สอง เค ระบบปฏิบัติการจะเป็น Android สิบสาม พร้อมกับ ซี พี ยู Unisoc ที หกศูนย์หก ได้แรม แปด กิก และความจำเยอะถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก เพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ กล้องหลัง สิบสาม ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าและไม่มีสแกนนิ้ว แต่รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ใส่ซิมได้รองรับ สี่ จี และมีลำโพง สอง ตัว แบต เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ ปัจจุบันมีราคา ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าต้องการแท็บเล็ตจอใหญ่ความจำเยอะ แบตพอใช้ และมีความลื่นไหลเพียงพอกับการใช้งานทั่วไป เล่นเกมกราฟิกกลางๆ อย่างพวก Free Fire อาร์ โอ วี Mobile Legends ปรับต่ำๆ หรือว่าปรับกลางๆ พอได้ ก็ไปจัดตัวนี้ได้เลย ถ้าเน้นดูหนัง ฟังเพลง เน้นใช้งานทั่วไป อยากได้จอใหญ่เต็มตาและเน้นความคุ้มค่าราคาถูกเป็นหลัก B Max ไอ สิบเอ็ด Plus จะเป็นตัวเลือกที่ดีแน่นอน ไปต่อกันได้เลยกับอันดับที่ สาม อย่าง Headwolf fpad ห้า ก็เป็นแท็บเล็ตจอเล็กแต่สเปคแรงสายเกมน่าจะชอบกัน มากับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี แปดจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี และ Android สิบสี่ ซี พี ยู ตัวแรงอย่าง MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า ได้แรม แปด กิก ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และมีตัวโปรที่เป็นแรม แปด ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก เพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ กล้องหลัง สิบสาม ล้าน กล้องหน้า แปด ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าแต่ไม่มีสแกนนิ้ว และสามารถใส่ซิมได้ รองรับ สี่ จี รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ และมีลำโพงคู่ แบตความจุ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์แต่รุ่นนี้จะไม่รองรับชาร์จเร็ว ปัจจุบันมีราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ตัวโปรที่เป็นแรม แปด ความจำ สองร้อยห้าสิบหก จะมีราคา หกพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าอยากได้หน้าจอเล็ก น้ำหนักเบา พกพาง่าย แต่เน้นที่สเปคแรงๆ ฟีเจอร์ครบ ลำโพงดังและเน้นใช้งานลื่น เน้นเล่นเกมเป็นหลักก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย ถ้าเน้นเล่นเกม รุ่นอื่นอาจจะจอใหญ่เกินไป ถือไม่ถนัดมือ หรืออาจจะหนักเกินไป อยากได้ตัวเล็กๆ เบาๆ พอดีมือ จะดูหนังก็ดี เล่นเกมก็ได้ และให้สเปคมาคุ้มมากๆในราคา ห้าพัน บาท รุ่นนี้จะน่าสนใจมากๆเลย สำหรับอันดับที่ สอง ก็จะเป็น Teclast ที ห้าสิบ Plus มากับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาดใหญ่ถึง สิบเอ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี ทีเด็ดก็คือ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ และ Android สิบสี่ ซี พี ยู Unisoc ที หกสองศูนย์ ได้แรม หก กิก และความจำเยอะถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก เพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ กล้องหลัง สิบสาม ล้าน กล้องหน้า แปด ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าไม่มีสแกนนิ้ว รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ใส่ซิมได้รองรับ สี่จี มีลำโพง สอง ตัว และแบต แปดพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ ปัจจุบันมีราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าอยากได้จอใหญ่ ความจำเยอะ แบตอึดพอใช้ ฟีเจอร์ครบใส่ซิมได้ และเน้นใช้งานทั่วไป เน้น entertain ดูหนังฟังเพลง รวมถึงเล่นเกมกราฟิกกลางๆ ก็ไปจัดตัวนี้ได้เลย ถ้าเทียบกับตัวอื่นที่เอามาแนะนำ ก็จะมีจอที่ใหญ่กว่า refresh rate สูงกว่า แบตเยอะกว่า และเป็น Android สิบสี่ และสุดท้ายก็มาถึงอันดับที่ หนึ่ง ของวันนี้อย่าง Huawei MatePad เอส อี สิบเอ็ด ก็เป็นแท็บเล็ตสเปคคุ้ม ดีไซน์สวยและราคาประหยัดของ Huawei มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด สิบเอ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี ระบบปฏิบัติการจะเป็น Harmony โอ เอส สามจุดศูนย์ ซี พี ยู Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ เริ่มต้นที่ แรม หก กิก ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และสูงสุดที่ แรม แปด ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ไม่สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ กล้องหลัง แปด ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าไม่มีสแกนนิ้ว มีให้เลือกทั้งตัว Wi-Fi และตัว สี่จี รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ที่เป็นจุดเด่นมากๆ ก็คือรองรับปากกา และมีลำโพงถึง สี่ ตัว แบตความจุ เจ็ดพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ตัว Wi-Fi ที่เป็นแรม หก ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันเริ่มต้นที่ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าต้องการแรมเยอะขึ้น หรืออยากใส่ซิมได้ ก็จะมีราคาแพงขึ้นกว่าเดิม ถ้าเทียบกับตัวอื่น จะได้เปรียบในเรื่องของความ entertain เพราะได้จอใหญ่เหมือนกัน แต่ลำโพงดังกว่า ดูหนังฟังเพลงฟินกว่า และความจุแบตเตอรี่อาจจะใกล้เคียงกัน แต่หัวเว่ยทำแบตมาดีกว่า แบตก็เลยทนกว่า แถมยังรองรับปากกา เหมาะกับการทำงานเบาๆ จดโน้ตวาดรูประบายสีต่างๆ แต่ก็มีจุดเสียเปรียบที่ตัวเริ่มต้นใส่ซิมไม่ได้ และในความลื่นความแรง การเล่นเกมก็ยังมีตัวอื่นที่ทำได้ดีกว่า รวมถึงหน่วยความจำให้มาน้อยกว่าในราคาที่แพงกว่า ชอบรุ่นไหน หรือว่าสนใจรุ่นไหน เน้นการใช้งานแบบไหนก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคน ตามห้างหรือศูนย์ใกล้บ้าน อาจจะไม่มีขายทุกรุ่น เพื่อความสะดวกและความปลอดภัย เพื่อให้ง่ายต่อการสั่งซื้อ ผมก็จะเอาลิงก์มาแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน ผมไม่ได้รับสปอนเซอร์จากแบรนด์ไหน แต่ทุกร้านผมก็ตรวจสอบแล้วก็คัดกรองมาให้อย่างดี ก่อนจบคลิปก็ขอเวลาไม่นานเพื่อกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยจะขอบคุณมากๆเลย สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ